สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนน้องๆใส่ท่อ หม้อน้ำครับผมหม้อน้ำท่อนบนนะครับผม มันก็เป็นเรื่องเบสิกครับผมแต่ว่าถ้าเจอแบบนี้ก็ โอกาสรั่วซึมมีนะครับผม เอากลับก่อนมา เราจะต้องขัดขี้เกลือนี้ออกก่อนนะครับผมถ้าเป็นรถใหม่ครับผมเราก็ไม่จำเป็นต้องขัดเนาะไม่มีขี้เกลือเนาะแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง
ฟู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 
ทากาวนะครับผม แต่นี่มันมีขี้เกลือ นะครับผมมันมีขี้เกลือเราก็ต้องทำความสะอาดขี้เกลือออกครับผม เพื่อให้ ทากาวไปเพื่อให้หน้าสัมผัสมันสัมผัส กันแนบสนิทนะครับผม ไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะครับผมแต่ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ไม่ขรุขระก็ไม่ต้องขัดนะครับผม ไม่ต้องทากาวก็ได้แต่ว่า เรามีกาวเราก็ทาเผื่อหน่อยครับผมเผื่อมันซึม ฝั่งนี้จะมาอย่างนี้ถ้าเราไม่ทาครับผมเราก็ต้องมาดูตัวท่อยางครับผมหน้าสัมผัสท่อยางของเราเนี่ยว่ามันเรียบเนียนไหม แต่โอกาสนะครับผมการใช้งานมาเยอะแล้วมันก็ ไม่เรียบเนียน 100% นะครับผมก็ทากาวไปเพื่อ เสริมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่เราก็ขัดทำความสะอาดหน่อย จะเห็นว่าท่อนี้มันบวมแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ โอ้โห ขี้เกลือ ขัดจะไม่อยากจะออกเลยครับน้องๆ ระวังกระเด็นเข้าตาด้วย โอเคพอได้ครับผม แล้วก็มาดูท่อเราต่อครับผมท่อเราก็จะมีบางจังหวะที่ขัดไม่ได้เราก็จะใช้ ปลายแหลมครับผมถูเอา ก็ช่วยได้หน่อย นะครับผม ถูเอาก็ได้
ตัวเองไม่เปลี่ยนปั๊มเหรอ ฮะ
นะครับผมถูเอานะครับผม
เนี่ย ไม่เปลี่ยนปั๊มเหรอ
อ๋อ ข้างล่างนี้ มันขัดไม่ได้นะครับผมก็ ใช้ถูเอานะครับผม ก็จะยากหน่อยเพราะว่า ของเรามันใหญ่นะ ตัว ทองเหลืองแปรงทองเหลืองเรามันใหญ่ไม่มีแปรงเล็กครับผม สงสัยต้องหาแปรงเล็กมาไว้ใช้แล้วครับผม จะเข้านี้ได้ก็สงสัยต้องเล็กมากนะ เข้าได้ เอา เป่าน้ำลายก็กระเด็นด้วย อ่ะทีนี้เราจะทากาวครับผม กาวนี้มันก็ใช้มานานแล้วนะครับผม เราจะต้องทิ่มเอานะครับผม เราจะทิ่มเอา เราทิ่มจากตรงนี้ก่อนครับผมไล่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอมันแห้งก็จะปิด ฝาของมันเองครับผมพอเราจะใช้เราก็เจาะใหม่อีก ทาตรงนี้ด้วย ไม่พอแค่นั้นนะครับผมเราก็ จะทา